อาสาพายิ้มพี่จุ๋มปอยเด้งน้อง Santa_wasuthon พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดอ่างทองนะครับไปดูวัดวัดหนึ่งนะครับใช้วิธีใช้โอ่งใบใหญ่ๆมาเป็นกำแพงวัดนะครับผลประโยชน์ที่ได้ก็คือเก็บน้ำเอาไว้ให้ชาวบ้านใช้ในช่วงแล้งได้ด้วยครับ
มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย
วันนี้จะพาไปที่อ่างทองอีกแล้วครับพี่จุ๋ม
อ่างทองมีอะไรดีที่นั่นจ๊ะ
ครับ ไปดูเจ้าอาวาสครับเขามีไอเดียที่ดีนะครับ
อือ
ก็คือตั้งโอ่งไว้เนี่ยที่บริเวณกำแพงวัด
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ เพื่อป้องกันเวลาแบบไม่เกิดภัยลงภัยแล้งนะครับ ให้ประชาชนเนี่ยสามารถนำน้ำไปใช้ได้เลย
โอ้ย สุดยอดมากๆค่ะถือว่าเป็นการช่วยเหลือประชาชนถ้าเกิดยามภัยแล้งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับงั้นเราไปดูเลยครับว่าเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
ค่ะ ที่บริเวณวัดโพทองนอกหมู่ที่หนึ่งตำบลคำหยาดอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองพบว่าทางวัดได้ก่อสร้างกำแพงวัดโดยนำเอาโอ่งน้ำขนาดใหญ่มาตั้งวางเรียงกันเป็นแถวจนเป็นกำแพงโดยโอ่งน้ำขนาดใหญ่ให้ชาวบ้านได้ใช้ยามขาดแคลนและยังนำศาลพระภูมิเจ้าที่เก่ามาตั้งประดับโอ่งดูสวยงามนอกจากนี้วัดนี้ยังมีรูปปั้นของท้าวเวสสุวรรณที่ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่บนหลังคาเมรุส่วนหลังคาของศาลาวัดและกุฏิสงฆ์จะสร้างเป็นรูปยานวัดด้วยการเทคอนกรีตเป็นฐานกว้างประมาณสองเมตรโดยรอบวัดจากนั้นได้ซื้อองค์ขนาดใหญ่นำมาเรียงกันเป็นแถวอย่างสวยงามบริเวณด้านหน้าวัดและต่อมามีชาวบ้านนำองค์ที่ไม่ได้ใช้มาถวายวัดอีกด้วย
มีน้ำก็ใส่น้ำไว้เถอะเวลาขาดแคลนก็ชาวบ้านกินไปใช้ก็ได้ไง เออมันได้ประโยชน์ไง ถ้าธรรมดาเลยก็ถึงว่าจะสามาตั้งนี่ มันจะดูสวยงามดี ทำไปตั้งมันดูโล้น แต่มันก็ประหยัดประหยัดเยอะตอนนี้เรื่องประหยัดเลย
โดยในตอนนี้ประชาชนก็ได้เดินทางมาเอาน้ำที่อยู่ในวัดแห่งนี้ เพื่อเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งยังประหยัดค่าใช้จ่ายต่อตนเองและครอบครัว รวมไปถึงวัดก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ช่วยส่งเสริมให้ประชาชนมีน้ำกินน้ำใช้ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น วัดผู้ให้สร้างสรรค์สิ่งช่วยเหลือ ได้จุนเจือประชาชนมีน้ำหนา ทั้งโอ่งเล็กโอ่งใหญ่ที่ได้มา ล้วนนำพาน้ำใจไปด้วยกัน
เมื่อเราเกิดภัยนะครับ ก็ยังมีวัดนะครับที่สามารถช่วยเหลือได้นะครับพี่จุ๋ม
ใช่ค่ะไม่ว่าภัยพิบัติอะไรหรือภัยแล้งนะคะทุกๆอย่างถือว่าวัดยังเป็นที่พึ่งนอกจากทางใจแล้วนะคะยังเป็นที่พึ่งหลากหลายมากมายเลยค่ะสุดยอดเลยค่ะ
ใช่ครับพี่จุ๋ม
จ้ะ
งั้นสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีนะคะทุกท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย
ปิดท้ายกันที่พระไม่ทิ้งโยมที่จังหวัดนครปฐมครับ พระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หรือ